ค่ะพี่น้องคะ กระแสดราม่าร้อนแรงมากค่ะ สำหรับมื้อวานที่ผ่านมานะคะ สำหรับน้องคำหล้า ลำละครค่ะ ค่ะ คำหล้า ลำละคร สาวลาวค่ะ ผู้ที่เดินตามฝันแต่ว่าไปบ่ถึงฝันค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะ ตอนนี้นะคะ หอบผ้ากลับบ้านไปแล้วค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นแม่นบ่ค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่ค่ะ กะถือได้ว่าเป็นมื้อที่ร้อนแรงมากสำหรับดราม่าน้องคำหล้านะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เห็นคำหล้า ลำละครได้ออกมาไลฟ์สดค่ะว่าเป็นไปจั่งใดมาจั่งใดค่ะ สาเหตุที่หนูบ่ได้ไปต่อกับเพชรลำเพลิน สาเหตุเกี่ยวกับอันนั้น เกี่ยวกับอันนี้ เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงตามไลฟ์สดที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ยายสิทธิ์ก็ทำข่าวไปแล้ว ก็เลยบ่ขอเว้าอีหยังมากมายอีกนะคะ แล้วพอจากคำหล้า ลำละครไลฟ์สดไปแล้วค่ะ แม่พรพิรดีถึงเป็นผู้นำเพชรลำเพลินนะคะ เพิ่นก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองค่ะ เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นแบบใดค่ะ ซึ่งน้องคำหล้าเนี่ย แม่พรพิรดีเพิ่นก็ได้ออกมาบอกว่า เป็นคนที่บ่เคารพกฎ อยากไปไสก็ไปนะคะ อยากไปไสก็ไปโดยที่บ่บอกบ่กล่าวค่ะ แล้วก็มาอ้างว่าเจ้าของบ่คุ้นเคยกับไผเลย บ่สนิทกับไผเลย จั่งซี้มันบ่แม่นค่ะ เพิ่นก็ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วผู้ใดว่าหยังให้แหน่ก็จอบแต่ถ้าให้ค่ะ แม่พรพิรดีเพิ่นก็เว้าส่ำนี้ค่ะ เพิ่นบ่ได้เว้าอีหยังมากมาย สำหรับเกี่ยวกับเรื่องเอกสารจั่งซี้ เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงอยู่ค่ะ ได้ออกมาชี้แจงไปแล้วนะคะ แต่มื้อนี้เป็นหยังคือจั่งได้ออกมาเว้าเรื่องน้องคำหล้าอีกแม่นบ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ ล่าสุดค่ะ ช่างเมคอัพก็คือช่างแต่งหน้าของคำหล้า ลำละคร นั่นก็คือช่างภูมิใจนะคะ ช่างภูมิใจที่แม่ฮักที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เพิ่นก็ได้ว่าจ้างให้น้องภูมิใจนี่ค่ะ เพิ่นมาดูแลในการแต่งหน้าของคำหล้า ลำละครในฤดูกาลนี้นะคะ ค่ะ แล้วช่างภูมิใจเพิ่นก็ได้ออกมาว่า คำหล้า ลำละครค่ะ บ่มีวินัยในการเป็นศิลปินเลยนะคะ เพราะว่าช่างภูมิใจเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นน่ะผ่านการว่าอยู่ในวงการนี่แหละค่ะ ไปแต่งหน้าให้กับศิลปินหมอร้องหมอลำนี่ เพิ่นอยู่มาหลายแล้ว เพิ่นเห็นมาหลายแล้ว สำหรับคนที่มีวินัย มีความรับผิดชอบในหน้าที่เจ้าของน่ะค่ะ เพิ่นก็เห็นมาแล้วว่าผู้ใดคู่ควร ผู้ใดสมควรเป็นศิลปิน ผู้ใดเพิ่นมีวินัยแบบใด เพิ่นทำตัวแบบใดค่ะ ช่างภูมิใจเพิ่นก็เห็นมาหลายแล้ว เพิ่นบอกประมาณนี้นะคะ แต่ สำหรับน้องคำหล้าแล้วบ่มีวินัยในจุดนี้ บ่คู่ควรกับการสิเป็นศิลปินเลยค่ะ เพิ่นได้เว้าแบบนี้ เพราะว่าอยากไปไสก็ไปว่าซั่น สร้างภูมิใจก็เว้าตรงกับแม่พรล่ะเด้ค่ะคำนี้ แม่พรก็ว่าอยากไปไสก็ไป สร้างภูมิใจก็ได้ออกมาเว้าคำเดียวกัน แล้วคำที่สองที่มันตรงกันก็คือ ผู้ใดว่าอีหยังให้แหน่ก็จอบแต่ถ้าให้ อันนี้ก็ตรงกับแม่พรพิรดีเว้าอีก นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสำหรับ FC บัดที่นี่พี่น้อง มาเว้าถึง FC บัดที่นี่ แยกกันเป็นสองเสียงบัดนี้พี่น้อง ผู้เชียร์น้องคำหล้าก็เข้าข้างน้องคำหล้า ก็ถิ่มฮ้ายมาทางแม่พร ถิ่มฮ้ายมาทางผู้นำองค์กรนะคะ ว่าที่น้องไป เพราะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเฮาบ่ไปกล่าวฮอดดอกเนาะค่ะ เฮาบ่กล่าวเกริ่นเข้าไปนะคะ เพราะว่าคนที่เชียร์น้องคำหล้าก็สิถิ่มฮ้ายมาทางแม่พรพิรดีว่าเป็นผู้นำทีมงานเป็นแบบนี้แบบนี้ น้องถึงอยู่นำบ่ได้ แต่ว่า FC คนที่เข้าใจเด้บัดนี้พี่น้อง ก็เว้าเรื่องแม่พรก็เข้าใจแม่พร แม่พรพิรดีนะคะ พี่น้องคะ ก็บอกว่าสมควรแล้วที่คำหล้าลำละครน่ะ ไปต่อกับเพชรลำเพลินบ่ได้ เพราะว่าคำหล้าลำละครบ่มีวินัยในการเป็นนางเอก บ่มีวินัยในการบ่เคารพกฎขององค์กร อย่าสะถือว่าตัวเองเด่นกว่าผู้อื่น อย่าสะถือว่าตัวเองเป็นนางเอก เป็นมีชื่อเสียงก่อนหมู่ แล้วสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ มีหลายกระแสค่ะพี่น้อง บัดทีนี้โถมทับเข้ามาบัดนี้ค่ะ แล้วในกรณีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ สำหรับยายสิทธิ์ผู้ทำข่าวนะคะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ฟังหูไว้หู สู่กำสู่ฝ่ายค่ะพี่น้อง ค่ะ ตื้นลึกหนาบางส่ำใด เฮาก็บ่ 100% เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น และเฮาก็บ่ได้ไปเห็นแลงเห็นงายนำเพิ่นคักปานนั้นแหมค่ะ ค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ ให้ฟังหูไว้หูนะคะ คันสมมุติว่ามันมีกระแสก็ยายสิทธิ์สิเว้าแบบนี้ เพราะว่าบางคนก็บอกว่า ก็แม่นแล้ว ผู้นำหัวหน้าทีมงานน่ะ เป็นแบบนี้ เป็นจั่งซี้ จั่งซี้แหมค่ะ ผู้ใดสิอยู่นำได้จั่งซี้ก็มีแหมพี่น้อง สำหรับคนที่สงสัยนะคะ ค่ะ แล้วผู้ที่เข้าใจก็มี ก็บ่แปลกที่แม่พรพิรดีที่นี่เพิ่น มันมีกระแสสองด้านสองมุมแบบนี้ เพิ่นก็ต้องออกมาชี้แจงตั๊วค่ะ ออกมาปกป้องตัวเองนำ ออกมา คันบ่ออกมาปกป้องตัวเอง คันบ่ออกมาชี้แจง ก็คือจั่งฟังความฝ่ายเดียว คือเจ้าของเป็นผู้ผิดเด้ค่ะ อย่างน้อยก็ออกมาชี้แจง เชื่อหรือบ่เชื่อ รับฟัง ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนค่ะ แต่ว่าขอออกมาแถลงการณ์ ออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็ได้นำเรื่องราวของคำหล้าลำละครมาเว้าอีกมื้อหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันยังบ่จบบ่สิ้นค่ะ ยังมีการเว้าต่อกันออกมาอีกอยู่ค่ะว่า คำหล้าลำละครเป็นแบบนี้ สิเป็นไปตามที่เฮาได้ยินมาบ่ หรือว่าเป็นไปอีหลี กะให้พ่อแม่พี่น้อง FC นั่น ฟังหูไว้หูแล้วก็สืบเสาะเบิ่งคักๆค่ะพี่น้องค่ะ จั่งมาฟันธงว่าผู้นั้นผิดผู้นี้ถูกนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์กะขอฝากเรื่องราวดีๆ หรือว่าเรื่องใดที่บ่ดี เฮากะรับไปพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ ว่าที่เฮาได้ยินมานั่น มันถูกต้องไป กว่าเฮาสิมาฟันธงว่าผู้นี้เป็นคนแบบนี้น่ะ เฮาต้องละเอียด เฮาต้องฟังให้มันชัดเจนก่อนค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าพอได้ยินข่าวลมๆมากะมาถิ่มฮ้ายให้ผู้นั้นว่า เออ เพิ่นเป็นจั่งซั้นตั๊ว ไปถิ่มร้ายให้คำหล้าว่าคำหล้าเป็นจั่งซั้น แล้วก็มาถิ่มฮ้ายให้แม่พรพิรดีว่าเพิ่นเป็นจั่งซี้ ทั้งๆที่เฮาบ่ทันได้รู้ 100 เปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้อง อันนี้มันก็บ่ถูก มันเป็นการแบบทำให้ผู้อื่นเสียหายนะคะ ก็อยากให้พี่น้อง FC หรือว่าคนที่เสพข่าวค่ะ ให้มอง ให้เสพข่าวให้มันมีสติ แล้วก็เบิ่ง ฟังให้มันชัดเจนก่อนนะคะ จั่งมาฟันธงว่าไผถูกไผผิดนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่พรพิรดีแห่งวงเพชรลำเพลินนะคะ สู้ๆค่ะแม่ บ่ว่าสิมีอุปสรรคอันใดก็ขอให้สู้ๆค่ะ เพราะว่าชีวิตเฮามันต้องเดินค่ะ มันต้องเดินต่อไปค่ะ มันสิหยุดอยู่แค่นี้บ่ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ